จะพามารู้จักแกง ตอนหนาวหนาวพี่น้อง <laughs> แกงผักขี้หูดหรือแกงผักหูดพี่น้อง นี่ เอามาให้เห็นภาพเลย ให้เห็นภาพพี่น้อง นะ ให้เห็นภาพเลย เนี่ย แกงผักขี้หูดพี่น้องนี่ จะได้กินหนาวหนาวอะพี่น้องเนี่ย อะเพราะมันจะแกงใส่ปลาจิ๊กโก๋อะพี่น้อง หรือปลาช่อนทะเลอะพี่น้องเนี่ย เนี่ย บางท่านบางคนก็บอกเรียกปลาจิ๊กโก๋นะพี่น้องเนี่ย แต่บ้านป้าโมกจะเรียกปลาเค็ม นะ ภาษาไทยก็จะเรียกว่าปลาช่อนทะเล หลายภาษาเหลือเกิน <laughs> นี่นี่ให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะพี่น้องนี่ หอมมะแขวนเลยอะยังไม่ทันไรเลยหอมมะแขวนเลยพี่น้องนี่ นี่ป้าโมกก็ยังเห็นพี่น้องนี่ ก็จะมีหัวหอมใช่ไหมฮะหัวหอมขาวหอมแดงอะพริกสองอย่างพี่น้องพริกเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ พริกแห้งพริกแห้งไปโขลกรวมกันนี่ป้าโมกก็ยังมีนี่ กะปิถั่วเน่าพี่น้องกะปิกับถั่วเน่า โขลกรวมกันนะคะนี่คือกะปิกับถั่วเน่านะ แกงทางเหนือเนี่ยถ้าเกิดมันขาดตัวนี้ไปเขา เขากินกันไม่ลงเขาบอกมันไม่อร่อย ต้องมีสองอย่างนี้นี่ แล้ววันนี้ป้าโมกจะโขลกอันนี้ไปเลยอันนี้คั่วแล้วใช่ไหมมาแขวนเนี่ยอันนี้มาแขวนนี่คั่วแล้วนะพี่น้อง เห็นไหมเห็นไหมเนาะ เนี่ยเห็นไหม มาแขวนมาแขวนนะ มันหอมมากมันเป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่งนะไม่รู้ว่า ภาษาไทยก็เรียกมะแขวนนั่นแหละภาษาไทยอะนะเพราะว่าไป search ดูมะแขวนก็มีนะเป็นอย่างเงี้ย นะ น้ำปลาร้าพี่น้องถ้าใครมีปลาร้าแบบไหนอะไรแบบไหนก็ใส่ไปเถอะแต่ป้าโมกจะใช้ปลาร้าแบบเนี้ยนะมันรักษาง่ายเก็บง่ายมันก็ไอเนี้ย ก็มีกระปุกใส่พี่น้องไม่งั้นก็เป็นห่อซื้อมาเป็นห่อใช่ไหมถั่วเน่าอ่ะ ซื้อมาเสร็จต้องเอาใส่ถุงแล้วเข้าตู้เย็นอีกทีนะพี่น้อง ใส่ถุงเสร็จแล้วก็เข้าตู้เย็นอีกทีหนึ่ง เนี่ย ไม่งั้นปล่อยไว้ไม่ได้วันเดียวเดี๋ยวแมงก็มาหาละ เพื่อนๆถามหาเต็มแล้วก็คือซื้อมาก็ต้องเก็บอย่างดีรักษาอย่างดีแต่อันเนี้ยถ้าเกิดเราซื้อเข้ามาใช่ไหมมันก็อย่างนี้เลย มันสบายสบายมันชิวๆอ่ะนะเนี่ย ปลาร้าป้าโมกก็จะมาชวนเพื่อนๆ เด็ดอันนี้อันนี้เดี๋ยวต้องไปแช่น้ำก่อนนะพี่น้องมันจะแข็ง อันนี้เป็นเนี่ยอันนี้อันนี้ต้องไปแช่น้ำก่อนไปล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ไปแช่น้ำ แช่ให้เขานิ่มมาแล้วแล้วก็เอามาหั่น เป็นชิ้นชิ้นชิ้นนะพี่น้องเนี่ย เนี่ย เนี่ย แกง แกงเสร็จก็เนี่ยเดี๋ยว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 มานั่งเด็ดอันนี้กับป้าโมกเนี่ย เด็ดเนี่ยเด็ดผักขี้หูดนะพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวจะต้องเอาปลายเขาทิ้งก่อนนะเนี่ยเอาปลายทิ้งก่อนเดี๋ยวอันนี้เก็บก่อนเนี่ย เนี่ยอันนี้เนี่ยเอาปลายทิ้งก่อนเนี่ยพี่น้องไปเด็ดอย่างนี้ เนี่ยอันแหลมแหลมเนี่ยอันแหลมแหลมพวกนี้ต้องเอาออกก่อน ไหมเนี่ยแหลมแหลมเนี่ยต้องเอาออกก่อนพี่น้องเนี่ย ให้ดูอย่างนี้พี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวให้ดูให้ไม่ให้ดูนะให้ดูเนี่ยอันนี้ต้องออกก่อนพี่น้องเนี่ยเนี่ย ต้องออกเนี่ย ต้องออกก่อน เนี่ยจะเด็ดอย่างนี้พี่น้องเนี่ย ตอนล้างตอนล้างใช่ไหมตอนเราล้างล้างเสร็จแล้วก็ เอาบุบุเอามือเราเนี่ย บุบุให้แบบว่าให้เขานิ่มอ่ะไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะอย่างนี้มันจะแข็งไม่อร่อยใช่ไหมแล้วก็ทำอย่างเงี้ย เงี้ยให้แบบให้เขานิ่มอ่ะพี่น้อง ขยี้ให้เขานิ่มนิดนึง ให้เขาแตกอ่ะคือให้ให้เขาแตก ให้เขาแตกแล้วมันจะได้อร่อยเนี่ย แต่วันนี้ป้าโมกจะแกงเฉพาะเขาไงที่จริงเขาต้องแกงสับปะกาดจ้อนใช่ไหมแกงสับปะกาดจ้อนแต่ป้าโมกไม่แกง อยากจะกินอันนี้ล้วนๆอ่ะอยากจะกินกับผักขี้หูดล้วนๆวันนี้ก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะว่าแกงเมืองเมืองเนี่ยมันจะได้กินเฉพาะหน้าหนาวนะพี่น้องไอเนี่ย ผักเนี่ยมันจะได้กินเฉพาะหน้าหนาวนะเนี่ยเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาปลูกนอกฤดูนะ ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่มันไม่สวยอะเห็นไหม แบบว่ามันไม่ยาวอย่างนี้อะเม็ดเขาจะไม่ยาวแบบนี้มันจะสั้นแล้วก็แก่ อันเนี้ยถึงว่า แบบว่าถึงจะเม็ดโตไหมพี่น้องแต่ก็อ่อนนะ อ่อนอยู่เนี่ยถึงว่าอ่อนอยู่เนี่ย เจ้าหมูแกงใช่ไหมเอาอันนี้ไปแช่น้ำแล้วก็ต้มน้ำไปเลยพี่น้อง ต้มน้ำใส่ตะไคร้ไปนิดนึงใส่ตะไคร้ไปหน่อยเนี่ยใส่ตะไคร้ไป ป้าโมกจะใส่ตะไคร้แต่ต้มอันนี้นะอันนี้น้ำพริกนี่ป้าโมกจะไม่ใส่แล้วแต่นะแล้วแต่บางบ้านเขาก็ใส่อยู่แต่ป้าโมกไม่ใส่ ไปต้มเสร็จต้มเสร็จให้เดือดเสร็จแล้วเอาพริกที่เราโขลกไปเนี่ยเอาใส่พี่น้องใส่เสร็จแล้วก็เอาผักตามทีหลังไป ปรุงรสแบบไหนก็ได้ตามใจเราพี่น้องตามใจเราจะกินแบบไหนเราก็ปรุงไปเลยนะ ใครชอบแบบไหนก็ปรุงไปเลยดีกว่าอย่างเงี้ยชอบไม่ต้องว่าเฮ้ย ฉันใส่ข้าวใส่แบบโน้นแบบนี้ไม่ต้องเราชอบอะไรเรากินแบบไหนเราก็ใส่เลยนะคะพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูเท่านี้กันนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะนานเกินไปนะแกงแค่หม้อเดียวบอกทำไมนานจังวะ <laughs> ก็พูดให้ฟังนะพี่น้องนะ เนี่ยแกงผักขี้หูดก็ป้าโมกก็โอเคกันนะคะเดี๋ยวเสร็จถ้าเกิดยังไงจังหวะดียังไงป้าโมกจะถ่ายให้ดูนะจ๊ะว่าแกงหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะจ๊ะ